สิบ ปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพ วันพฤหัสบดีที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา กรมกิจการเด็กและเยาวชน จัดงานวันคล้ายวันสถาปนา กรมกิจการเด็กและเยาวชน สิบ ปี ดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพโดยมีนางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน กล่าวฉลองครบรอบ สิบ ปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน พร้อมทั้งมีอดีตผู้บริหาร กรมกิจการเด็กและเยาวชน ผู้บริหารกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงาน ณ ห้องประชุมปกรณ์ อังศุสิงห์ ชั้น สอง กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกรุงเทพมหานคร ภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ประกอบด้วย เท็ด Talk หัวข้อ ออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับดย ดี ซี วาย Moving Forward โดยนางรรินทิพย์ ศิโรรัตน์ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนคนที่หนึ่ง ดอกเตอร์สุวรรณาศิลปอาชา ผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์เฉลิมพลแจ่มจันทร์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยประชากรและสังคม มหาวิทยาลัยมหิดล และการแสดงดนตรีพูดพร่ำทำเพลง โดยศิลปินสุบุญเลี้ยง นอกจากนี้มีการเสวนาหัวข้อหุ้นส่วนทางสังคมกับการออกแบบอนาคตเด็กไทยในศตวรรษที่สอง โดยนางสาววาสนาก้าวนพรัตน์ ผู้อำนวยการมูลนิธิศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก ดอกเตอร์ไสวศรีใส เจ้าหน้าที่ฝ่ายการพัฒนาวัยรุ่นและการมีส่วนร่วม องค์การยูนิเซฟประเทศไทย นายสำริดอนุภักษ์ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่มเซ็นทรัล นายชินภัทร โต๊ะเสน ประธานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย รวมทั้งการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของเด็กในสถานรองรับ สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน
ในโอกาสครบรอบวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชนครบ สิบ ปี ฉันในนามของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็ต้องขอบพระคุณจากใจจริง และก็ขอบพระคุณนะคะจากน้ำใจของพวกเรา ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาที่ภายใต้บทบาทภารกิจของกรมกิจการเด็กและเยาวชนของเราบอกว่าเราต้องเป็นองค์กรหลัก ในการที่จะกำหนด แนวทางกำหนดมาตรการกำหนดนโยบาย ในการพัฒนาเด็กเยาวชน ในการคุ้มครองปกป้องเด็กและเยาวชน ในการจัดสวัสดิการให้กับเด็กเยาวชนและครอบครัวร่วมกับภาคีที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ร่วมกันสนับสนุน และก็ร่วมกันขับเคลื่อนงานอย่างเข้มแข็งตลอดมา และที่สำคัญ เรามีเป้าหมายร่วมกันก็คือการพัฒนาเด็กเยาวชนนั้นให้เติบโต เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปนะคะในโอกาสวันนี้ดิฉันในนามกรมกิจการเด็กและเยาวชนขอขอบคุณท่านและก็ขอกำลังใจนะคะขอกำลังการสนับสนุนท่านในการขับเคลื่อนผลงานของพวกเราต่อไปเพื่อจุดมุ่งหมายร่วมกันก็คือทำให้เด็กและเยาวชนนั้นเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ
ก้าวย่างสู่ปีที่ สิบเอ็ด กรมกิจการเด็กและเยาวชนยังคงมุ่งมั่นสานต่อความร่วมมือการทำงานเพื่อเด็กและเยาวชนร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศโดยคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญเพื่อให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพตามช่วงวัยและร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศชาติต่อไป